ถ้าคุณถึงจุดสิ้นสุดในการนั่งรถเข็นที่ยาวนาน ซึ่งเกมนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เท่านี้นะ มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่ว่าคุณก็ยังสามารถส่งของ คุณคือนักส่งของ เพราะฉะนั้นรับพัสดุและจัดส่งที่จุดตรวจ เพื่อเพิ่มคะแนนของคุณ และนี่ก็คือเกม Cart Ride Delivery Service หรือแปลเป็นไทยก็คือบริการจัดส่งรถเข็น จัดทำโดย Square Helix Oh my gosh Oh my gosh มาแล้วครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ เอียงเอียงจราจรระเบิดออกเสร็จสิ้น มาแล้วครับคุณผู้ชมเริ่มการตอบโต้ไป ฮึบ อ่ะ ลองดู ทำตามเขาไปฮึบ let's go นี่กูนั่งยังเนี่ยโอ้ไปแล้ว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 โอ้โห โอ้โห เร็วโคตรแล้วว่ะ โอ้ย อ่ะ การยิงคืออะไรวะ โจมตีผู้เล่นอ๋อสามารถโจมตีผู้เล่นได้ โอ้ Jesus แล้วมีของตรงนี้ มันมาเก็บแม่งไงวะเนี่ย อะไรผมไม่เข้าใจเลยเว้ย มันจะเก็บยังไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูไม่ไปทางนี้แล้วนะเพื่อนกูไม่ไปละกูไปทางนี้ดีกว่า ไปทางนี้ดีกว่าแล้วของมันอยู่ไหนวะไอ้เชี่ย ปึ๊บเราต้องไปเอาของก่อนหรือยังไง เฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชม เราได้ของแล้วเว้ยเราได้ของแล้วเว้ยเราต้องอยู่ข้างหน้าไอ้ชิเป่งเนี่ย ปึ๊บขึ้นไป ถึงไม่จะทำมันยาวนานก็ตามเหอะ แต่ว่า เราต้องค่อยๆไปดิฟคืออะไร อ่ะ ปึ๊บ ค่อยๆไปครับคุณผู้ชมโอ้โหรถนี่ตกกันเยอะมากเลยเนาะโอ๊ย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 ของกูของลูกค้ากูโอ้เอา ใจเย็นๆสนอมมาส่งแล้วค่ะ สนอมเดลิเวอรี่รู้จักปะ <laughs> มึงดูรถกูก่อน ไอ้เหี้ยกล่องมันจะตกให้กูไปนะเราอยากให้มันตกก็พอเฮ้ยมีกล่องนึงว่ะคุณผู้ชม เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย ได้อีกหนึ่ง มาเป็น4กล่องละโอ้โหกล่องนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเราเฮ้ยข้างบนนี้มันมีอะไรวะปฏิบัติการอะไรวะการปฏิวัติไปให้ไว ได้เลยครับพี่ไปให้ไว ไปให้ไวไปให้ไว นั่น มันมีคนตั๋วผมครับคุณผู้ชม <laughs> มันมีคนตั๋ว เดี๋ยวมีคนตายต่อหน้ากู what the fuck นายก็ชอบความเร็วเช่นกันใช่ไหมล่ะ ดาริงผมว่าถ้าเราไปช้าเราน่าจะผ่านละเมื่อกี้นี้ เชื่อผมคุณผู้ชม เอาค่อยๆไปดีกว่าคุณผู้ชมผมคิดว่าได้ผมคิดว่าเราจะไปถึงจุดหมายได้ค่อนข้างโอเคเลย แล้วแต่มันคืออะไรวะ เฮ้ย มันคืออะไรวะคุณผู้ชม ถนนที่ตรงนั้นมันดีโอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว แม่งเป็นอีกแล้วโอ้โหใครมันจะมาสับรางตรงนี้ไม่มีทางนะครับเอ้ยตรงนี้มีที่กั้นโอ้สบายละจุดมุ่งหมายมาละมึงบอกให้กูไปให้ไวกูไม่เชื่อมึง ปึ๊บ เฮ้ยกูปล่อยคีย์บอร์ดละปล่อยคีย์บอร์ดละจริง มันเร็วเกิน โอ้โห เชี่ยนี่เป็นการเดลิเวอรี่ที่แบบโคตรจะสุดติ่งอะ ไอ้ยก มึงไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรยก <laughs> ไอ้เหี้ยนี่น้องไม่ไปโรงเรียนเหรอ
เรียนเสร็จแล้ว
อ๋อแล้วไม่ได้คือเกมอะไร
คือเกมอะไร
มันคือเกมส่งของเว้ยเอามาอ่ะเดี๋ยวได้มาละเอามา ได้พนักงานมาเพิ่มว่ะพี่ดองตามไปดอง ไอ้เกมนี้คือมันให้เรา
มันปกติอ่ะ เอา
โว้ ทำตัว ดู
เลยไปแล้ว
ไปแล้วด
ตันี
เก็บของไง
เองด้วย ตันเองด้วยเอา
พี่พาไปส่งของ เร็วยิ่งกว่าเคอรี่กับถนอมลี่นี่แหละ
เด็บ เด็บ เด็บความเลยความแล้วความแน่
ยังไม่มีวันไม่มีวัน
ไปแล้ว
ไม่มีวันไอ้โยกไอ้โยก
กำลังไปแล้วพี่
ไอ้โยก วันนี้มันจะถึงลูกค้าเลยเฮียอ้อเฮียรถกูเข้า ค่อยๆไปน้องค่อยๆไปถนอมเดลิเวอรี่
ค่อยๆไป กู
ถนอมหยกเดลิเวอรี่ หยกคอยดูนะหยกอยู่นี่เรื่องหยกอยู่นี่ หยกจะไปกลัวหยก
โอ้
อันตรายนะ ไม่ตกนะหยก
เอา
หยกตรงนี้เลยหยกตรงนี้แหละ
แย่แล้วแย่แล้ว
หยกเร็วขึ้นมา
เอา
เหยียบหัวอย่าหานั่นไว้
เอาละปล่อย
โอ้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 มึงยังยืนอยู่ได้เหรอหยก
เลยความตรงนี้
ตรงนี้ยัง easy อยู่ตรงนี้ easy อยู่
ความตรงนี้เลยพูด easy
ไปทำหลับลากให้พี่ยางเมื่อกี้อะ ไอสัตว์ใครมันระเบิดกูไอ้ เอามันทำไงอ่ะ
ลายรถมันโลกเอง
มันสลับรางทำไมอ่ะปกติมันก็ได้แล้วไม่ใช่เลย
ลอยขึ้นมาได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันเป็นได้ไงวะโย
คืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันโปยสัตว์มัน ไอ้เหี้ยมันคืออะไรอ่ะ
จีซัดเลย ที่มันคือจีซัดแน่เลย
ไอ้สัตว์จี ไอ้เหี้ยแล้วมันลอยโอ้โห
โอ้ รถวนเหรอ
ไอ้เหี้ยมหัศจรรย์เลย
ทางปฏิวัติไปให้ไวโอเคไปให้ไว
เอออย่าไปไวอันนี้ไปไวไม่ได้ไอ้เหี้ยมันจะสไลด์เราไวเองว่ะเนี่ยมันต้องเร่งหรอก
แวว แวว ทางปฏิวัติคืออะไรเนี่ย
หยกรถใครเอาตามข้างหลังมาวะหยก
ไหนอะพี่
ไอ้เหี้ยโยนรถใครอ่ะเฮ้ยหยกเรา
รถใครข้างหลังมา
อยากเป็นจีซันไหมหยก
รถคันไหนอะพี่
หยกเราอยากเป็นจีซันไหมหยก
ตู้ อยากเป็น
หยก พี่อยากเป็นจีซันปะ ก็เหี้ยเลย
เอาอยากรู้ไปแล้ว
โอ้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 เดาเดาเดาเอ้า
คน เฮ้ยมีเจ้าโอ้พี่ ค่อยอ่ะค่อยจะไปกระดึบกระดึบ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงยก
ค่อยกระดึบไป
ลอลิฟ ลอลิฟ
เอาพี่ก็
Jesus
มีรถขับมาข้างหลัง
มีแล้วครับกำลังมันไม่ทันไรดัง ไปเร็ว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 
ไปเร็ว โอ้ยเบคอนล่วงไปแล้ว
เฮ้ย
ก็ล่วงไปแล้ว
เฮ้ยตึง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 ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยว่ะ โคตรเท่เลยว่ะโยก
ไปแล้ว
เอ้ยแต่ว่าถ้าเราขึ้นตรงนี้เราได้กล่องสองอันเลยนะเว้ยแต่เราไม่เอาไงเราเป็นคนขี้เกียจ
ถึงก็พอ ถึงก็พอแล้ว
เคยถึงก็บอกเฮ้ย โยกเราใกล้ความเป็นจริงแล้วว่ะ
เออ
ใช่ป่าวะ ใช่
ก็ไกล <laughs> ไกลอยู่ก็ใกล้นะพี่เดี๋ยวแป๊บเดียวถึงแล้วไปเลยค่อยๆไป
เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว
ตรงนี้ปล่อยไหลเลย
ปล่อยไหลเลยเนาะโยก ไหลยาวๆว่ะเอ็น
ความแน่ ความแน่เลย
โอ้
ความแน่เอ้ย
โห
อู
โอ้เสียว
้ ไม่ความ
เดลิเวอรี่สุดเสียว
นี่เป็นเหรออะไรวะ
ตรงนั้นไปไม่ได้แล้วใช่ปะหยก
ไอ้ระวังทางปฏิวัติ ทางปฏิวัติไปให้ไว
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปไวกูรู้ละไอ้เหี้ยเรามาตามมาข้างหลังไอ้หยกหยก
อ๋อมันถึงบอกให้ไปให้ไวแย่แล้วทางปฏิวัติ
แย่ละฮึบ
ไปเร็ว
ซิง
รถคันไหนตามหลังมาคันไหนอะพี่ตู้ตู้
ยก เออ
เฮ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้วเว้ยยก
เอาเราถึงเราดับเอียงแล้วพี่เรา
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เอียงแต่ละ
ยก
ค่อยๆไปแล้วพี่
ยก
ความเลยเครื่องนี้ความเลย
ถ้าตายปุ๊บคลิปจบกูบอกแค่นี้แหละถ้าตายคลิปจบ
ดวลกับเพื่อน และอย่าได้อะไรวะ
เฮ้ย
ชีหีชีหีเอียงคืออะไรวะพี่
เฮ้ย กูไม่รู้แล้วมึงดูทางซะก่อนดูทางซะก่อนไอ้น้อง
เราคาดเข็มขัดแน่นมากเลย
เช นเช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 นโอ้โห โอ้โหเร็วแรง เร็วแรงจริงๆ
ป้ายเหลือง
โอ้โหหยกสนุกมากเลยเกมนี้